สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้มองโลกแบบวิกรมนั้น ผมมายืนอยู่ที่กลางบ่อน้ำ ในกุฎอาคารนะครับ ข้างหลังของผมนั้นมีปลาที่ผมเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยทีเดียว ทุกท่านคงจะเห็นนะครับว่าที่นี่คือ ความเป็นธรรมชาติ วันนี้อุณหภูมิที่บ้านผมประมาณสัก 21-22 องศา แล้วอากาศแบบนี้นะครับ ทำให้เรานั้น ทำอะไรก็มีความสุข ทำอะไรก็มีสุขภาพที่ดี วันนี้มองโลกแบบวิกรมนั้น อยากจะพูดคุยกันถึงเรื่องอเมริกาครับ เพราะว่าอเมริกานั้น มีอิทธิพลมากมายเหลือเกิน ไม่ว่าจะในเชิงของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งกลาโหม อเมริกันนั้นมีความยิ่งใหญ่ของการทหารมากเหลือเกิน เรียกว่าการเมืองโลกนั้นวันนี้อเมริกานั้นถือว่าเป็นผู้ที่ มี อิทธิพลมากที่สุด เราคงจะเห็นนะครับในโลกเรานั้นถ้าเกิดว่าเรามี GDP หรือมีผลิตภัณฑ์มวลรวมประมาณ100 บาทแล้วแล้วก็ 20 กว่าบาทนะครับเป็นของอเมริกาประเทศเดียว เบอร์ 2 ก็คือจีนนั้น มีขนาดของ GDP นั้น ประมาณครึ่งหนึ่งของอเมริกาเท่านั้นเอง หรืออาจจะเรียกว่าใหญ่กว่าครึ่งหนึ่งนิดหน่อย อันนั้นก็ถือว่า ขนาดของเศรษฐกิจของอเมริกันนั้นใหญ่มากเหลือเกิน นวัตกรรมนั้นไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมอะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ที่อเมริกา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีด้าน เศรษฐกิจ ด้านอวกาศ ด้านสื่อสาร ด้านภาพยนตร์ นะครับ เราคงจะเห็นนะครับว่าไม่มีใครไม่รู้จักฮอลลีวูด แล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะสร้างสื่อทางด้าน entertainment นั้น ดีกว่า ใหญ่กว่า มีมูลค่ามากกว่าฮอลลีวูดไม่มีเลยครับ วันนี้ถ้าเกิดเรามาดูว่าสิ่งที่อเมริกามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทหาร วันนี้งบประมาณการทหารทั้งโลกเลยนะครับ อยู่ที่อเมริกากว่าครึ่งหนึ่ง รัฐบาลอเมริกันนั้นใช้งบประมาณกว่า 600,000 ล้านเหรียญ ฉะนั้นการทหารตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองมา อเมริกาไม่เคยใช้งบประมาณการทหารต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของโลกเลย นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าอเมริกานั้นมีแสนยานุภาพที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ฉะนั้นอันนั้นก็แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของอเมริกา เราคงต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วนะครับว่าเมื่ออเมริกายิ่งใหญ่อย่างนั้น คนที่จะมาเป็นประธานาธิบดีอเมริกานั้น จะมีอิทธิพล ใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนของโลก ขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ